ก็สวัสดีนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยแล้ว วันนี้ก็มาอยู่กับ The Room ก็มาดูกันนะครับว่ากล่องที่ 5 มันจะเกิดอะไรขึ้นมั่ง มาดูกันดีกว่า ซึ่งตอนนี้อันดับแรกก็คือเช็คนี่ก่อน อันนี้มันโน้ตแล้วก็มีรูปอันนี้วาดไว้ แต่ก็ไม่มีบอกอะไรทั้งสิ้น แล้วก็มีจดหมาย จากครั้งก่อน เป็นจดหมายอันสุดท้ายแน่นอน อ๋อมีใบสารักอะไรสักอย่างด้วย โอเค อันนี้ล็อก ไม่มีอะไรทั้งสิ้น อันเนี้ย อันนี้ก็ไม่มี อันนี้ อะไรมีสัญลักษณ์เป็น1 2 3อันนี้ทำอะไรได้ไหม ไม่ได้ น่าจะต้อง อันนี้ไม่น่าเกี่ยว มีนี่ เหมือนจะเลื่อนได้ ทำอะไรอ่ะ เงอะ อ่ะ กด ไม่มีฟันเฟือง ตรงนี้ไม่น่ามีอะไร นี่นะอันนี้น่าจะเป็นแค่รอยต่อ อันนี้ เข้าไปได้ แต่ก็ไม่มีอะไรดี เฮ้ย เหมือนทำอะไรได้ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ อันนี้ ไม่มีอะไรเลย เฮ้ย จะทำอะไรได้บ้างเนี่ย อีกแล้วเหรอ ไม่มีอะไรให้ใช้เลยเว้ย อันนี้ต้องมีโน้ต ต้องมีอะไรสักอย่างมาใส่ อันนี้ด้วย อันเนี้ย อันนี้ต้องมีกุญแจแน่นอน คลิกคลิกคลิกมั่วๆดูเผื่อเจอ อะ นะ น่ามีรอยมือ นะ มีแล้วมีอะไรอะ แล้วไงต่อ อ๋อนี่ไง นี่ไง ชึบ โอ้ นี่ไง ได้ฟันเฟืองมาแล้ว อะสมอกรีอ่ะ นี่แน่นอน ใส่ไปโลด หมุนไปเลย ไหน โอ้ ดูก็รู้เลยฮะ ต้องขึ้นไป อย่างนี้ แล้วก็ไอ้นี่ขึ้นมาอย่างนี้ อ่ะ โอเค ต่อไป เราต้องลงมาข้างล่างตรงนี้ใช่ไหมงั้นเราก็ต้องมาอันนี้ก่อน อันนี้ อันนี้ แล้วก็นี่ แล้วก็นี่เหรอ เอ้ย ไม่ได้ เอ๊ะ อันนี้ปิด อันนี้เปิด ขึ้น ขึ้น โอเค ได้แหละ สับสวิตช์ อะไรอีกวะเนี่ย มีอะไรอย่างนี้มาให้ มันคืออียัง ฮะ ดูก็รู้แล้วต้องข้างบนนี้แน่นอนอ่ะ ลองเลื่อนดูนี่ไง นี่ไง โอเค เปิดไหม กด เฮ้ย เปิด จึ๊บ อะไรอีกวะเนี่ย อ๋อ ตกใจ ก็แค่ระบบเด้ง ขึ้นมาเฉยๆ นี่ อันนี้เลย อันสุดท้าย ใส่เข้าไป ไหน เปิดออก จะเป็นอะไร ชึบ มีตาอะไรสักอย่าง แล้วก็มีไพ่ทาโร่ โอเค ไม่มีอะไร มันดูเหมือนเป็นกุญแจที่ต้องใส่กับอันนี้แน่นอน ชึบ อุ๊ย ฟันเฟืองขยับ เอ้ย เดี๋ยว กดลงมา อันนี้อะไรอะ วัด แล้วถ้าเลื่อนขึ้นไปล่ะ ไม่มีอะไร แล้วถ้ามาฝั่งนี้ล่ะ นี่ไง มีอันนี้เป็นคีย์ เดี๋ยวก่อนอื่นเลย เอานี้มาก่อน แล้วก็สับขึ้นไป ชืบเอาขึ้นเลยขึ้นไป เราไปเอาอีกอันหนึ่ง ที่มันอยู่ข้างในมาก่อน นี่ไง เป็นที่จับ อันนี้เป็นที่จับ ส่วนอันนี้เป็นกุญแจ ซึ่งกุญแจก็น่าจะใส่กับอันนี้ ใส่ไปเลย What the heck นี่ ที่จับ โอเค ไหน เปิดมาเป็น อะไรวะเนี่ย กดได้ด้วย เป็น อันที่2กับ2จากริมสุด นี่กับนี่เหรอ ไม่ใช่ ดูยังไงวะเนี่ย อ๋อ โอเค ถ้านับจากตรงกลาง มันจะเป็นอันนี้กับอันนี้ ไม่เห็นมีอะไรเลย เอ๊ะ ถูกปะนี่ ก็ถูกกันนี่ อ๋อ ต้องเป็นฝั่งใน ไม่ใช่ฝั่งนอก เอามา เป็นอันนี้กับอันนี้ นี่ไง อ้าว ไม่มีอะไรทั้งสิ้น น่าจะเป็นอันนี้แหละ ถ้างั้น ไม่รู้อ่ะ นี่เหรอ อ๋อ เราก็มาดูอันนี้ นี่ไง เป็น S กลมๆ S F สี่เหลี่ยม เป็น S แล้วก็เป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็เป็นสามเหลี่ยม โอ้ ได้คลอยมา ได้ไปทำอะไรวะ ใส่นี่เหรอ อ๋อ นี่ไง ใส่นี่แน่นอน นี่ใส่ไป อ๋อ ขอโทษครับ เอาใหม่ โอเค ตื้อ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  ตื้อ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 โอเค ยังพอได้อยู่นะ เป็น ที่จับ2อันเหรอ แล้วเอาไว้ทำอะไรนี่ ที่จับ2อัน อันนี้ป่ะ ไม่ใช่ มันเป็นที่ใส่ ตรงไหนมีที่ให้ใส่อะไรอีก อันนี้ใส่ไปแล้ว หรือใส่ข้างบน ก็ไม่น่าใช่ น่าจะเป็นอันนี้แหละ แต่แค่ไม่รู้ว่าใส่ตรงไหน และใส่อะไร มันเป็นหัวจับสองอันเหมือนกันใช่ไหม แล้วใส่อะไรสีดำๆ ใช่พวกนี้ไม่ใช่อันนี้ หรือว่ามีอะไรให้ใส่ในนี้ ลองอันนี้ก่อน หมุนกลับดูสิ ไม่มีอะไร แล้วถ้าหมุนไปอีกทางหนึ่งอะ ไม่มีอะไรเหมือนเดิมเหลืออันนี้ ไม่น่าใช่นะไม่ใช่ มีอะไรให้ใส่ไหมแถวนี้ อันนี้เป็นสารักดูแล้ว ใส่จึ๊กใส่กึกไม่ได้ เอ๊ะอันนี้เปลี่ยนปะ เอ๊ะรู้สึกมันเปลี่ยนด้วยนะ ว่ะมันเปลี่ยน อ่ะลองข้างบนดูสิ นี่ไงจริงด้วยมันเปลี่ยน อะไรวะเนี่ย มีเป็นลูกตาเป็น อะไรแมงกะพรุนกับเป็นพิน อ่ะ เอา แมงกะพรุนเอ้ยเอาเป็นพินก่อน เป็นพิน นี่ แล้วก็ มากับมันเดิม ปึ๊บแล้วก็เป็นแมงกะพรุน แมงกะพรุนนี่ไง แล้วไงต่อ แล้วเราก็ต้องไปนี่เหรอ ปรับเป็นข้างบน ใช่ไหม ใช่ กดแม่ง โอ้โห อะไรอีกวะเนี่ย รหัสอย่าบอกนะว่า ชีเรต อ่ะ อันนี้สับ เอ๊ะมี3น่าจะต้อง ถ้าดูจากฝั่งนี้ ไม่ใช่ ลายมันเชื่อมกันไปะเนี่ย น่าจะเมื่อกี้แหละเมื่อกี้ดูเชื่อมสุดแล้วโอเค แล้วก็อันนี้เปลี่ยนจึ๊บ ไม่ใช่ ใช่ เอ๊ ลายที่มันดูเชื่อมกันก็ไม่มีอีก อันเนี้ยได้3มาอันนึง อันนี้ได้3อันนี้ได้3มา แล้วก็มี5อ๋อนี่ไง5 7 3มี5มี7มี3อะไรอีกนี่ รู้เลยว่าคืออะไร โอ้โห ไม่ตายคือซาร่า อะไรวะเนี่ย เอ้ยอย่าบอกนะว่า นั่นไงจริงด้วยอ่ะใส่เข้าไป ใส่ได้ไหมไม่ได้อันนี้เหยียบไป ไม่มีเหยียบไปอีก ก็จะเอามาอยู่ที่เดิมอีก หมุน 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 หมุนอีก ใส่เข้าไป อันนี้หมุน หมุน หมุนมาทางนี้ เอ๊ะก็ ใช่หมุนมาทางนี้แล้วนี่ก็หมุนไปทางนี้อันนี้หมุนกลับไป เนี่ยได้แล้วอีกอันหนึ่งอยู่นะ อีกอันหนึ่งอยู่นี่ หมุนขึ้นไป หมุนขึ้นมาอีกหมุนมาอีก แล้วก็หมุนเข้าลงไป อ้าวไม่ใช่ผิดผิดผิดหมุนกลับมาก่อน โอเคหมุนไปทางนี้หมุนลงไป เรียบร้อย อู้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  ไหนได้เป็น อัญมณีมาชิ้นหนึ่ง โอ้โหตั้งนานได้แค่อัญมณีชิ้นเดียว หรือให้มันขาดแค่ชิ้นเดียววะ มันขาดชิ้นเดียวแน่ดิ โอ้โห ชัดเจนว่ามันขาดแค่ชิ้นเดียว อันนี้ ใส่ลงไป ใช่ไหม จริงด้วย แล้วก็ไอ้พวกนี้แน่นอน โอ้โห puzzle อีกแล้วจ้า ปึ๊บ อันนี้ลงมาอันนี้ขึ้นไปอันนี้ขึ้นไป ไปทางนู้น นี่มาทางนี้นี่มาทางนี้ นี่มาทางนี้ โอเคมันต้องไปเอามายังไม่กี้พวกนี้ก่อน อย่าบอกนะทำไมเอาไม่ได้อ๋อกูต้องหยิบมาตรงนี้ ต้องอ้อมมาหยิบด้วยนะ แม่ง จึ๊บ แล้วก็หยิบมา โอเคครบ3เจมแล้ว ใส่ไปมั่วๆก่อน โอเคแล้วก็มาส่อง ไม่ใช่ เก็บมาเก็บมาเก็บมา ดูสีแดงก่อน ดูไม่ออกอีก เอาฟ้าใส่เข้าไปก่อน เชื่อมไหมฟ้าไม่เชื่อม เก็บมา เขียวล่ะ เขียวเชื่อมไหม เขียวก็ไม่เชื่อมงั้นก็ต้องเป็นเหลือง เหลืองเชื่อมโอเค ต่อไปอันสองเขียว เชื่อมไหม เขียวเชื่อม แล้วก็ฟ้าเอ้ย เขียวอันนี้แล้วก็ฟ้า แน่นอน อ้าวไม่เชื่อมอีก ไม่แห้ง เชื่อมแน่นอน 1,000,000%นี่ไงล่ะ นี่เรียบร้อยเชื่อมแล้ว ไหน จะเจอกับอะไร ชืบโอ้โห อะไรวะเนี่ย วัด โอ้โห ดูจากลักษณะแล้วปวดหัวแน่ๆ เออใช่ ปวดหัวแน่นอน ก็ต้องเป็นอันนี้ แล้วก็ลงมาข้างล่าง แล้วก็ขึ้นมาข้างบน อ่าฮะแล้วก็มานี่เลย แล้วก็ ชืบ เรียบร้อยเอ้ย โอ้โหกดไปโดน อึ๊บโอเค เรียบร้อย โอ้ What's that โอ้โห จัดไป อย่าให้เสีย โอ้อันที่สองก็มา ไม่เป็นไร อ๋อฮะ กดให้มันทำงานก่อน ยึบ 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 ลงไป มา ไฟสว่าง แล้วก็หาสัญลักษณ์ โอ้ หมุนได้ด้วย อันนี้กัน นี่เรียบร้อย แน่นอน 1,000,000% เรียบร้อย โว้ว โอ้ กระจกกูแตก โอ้โอ้ อ้าว เรียบร้อยกระจกแตก อ้าว เกม complete แหม จบไปแล้วกับ The Room ภาค1นั่นเอง ก็เตรียมตัวดูเลยว่า The Room 2 จะเป็นยังไง ก็แน่นอนนะครับว่าซื้อมาครบแล้ว4ภาค ก็มาดูกันนะว่า The Room ทั้ง4ภาคจะเป็นยังไง ก็ The Room 1 ก็คงต้องขอจากลาไปเพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วย ถ้าอยากให้คลิปลงมาไว้ก็ฝากแชร์ให้คนติดตามผมเยอะๆ และจะรีบทำลงมาลงช่องนะ ก็ part นี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย